P-Mask หน้ากากอนามัยฝีมือคนไทย
ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบ ทู in วัน ไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ค่ะ
ในช่อง NIA Channel นะครับพบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยด้วยความที่ว่าก็มากันแบบสดใสนะคะ แล้วก็น่ารักมาก อันนี้เส้นยึดหรือเปล่า <laughs> มาไหม
สดใสล่าเริงน้ำลายกระเด็นหมดรวด เอาวันนี้เราจะไม่รีรอไม่รีร่ำไม่รำทำเพลง
โอเคด้วยความที่ว่าวันนี้เขาตั้งกล่องให้เรา เธอจะทำเพลงอะไรอ่ะขอขอแวะก่อนนิดนึง ขอแวะนิดนึงเธอทำเพลงอะไร
ฉันจะไม่รีรอไม่เวิร์นเบอร์ก็จะเปิดกล่องเลย
อ๋อไม่รีรอ อ่าเปิดเลยดีกว่าว่าได้เดี๋ยวของเขาเป็นอะไรเพราะวันนี้มาง่ายๆกินคลีน
อ่า อ่าเปิดออกมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวนะ เปิดกล่องหรอว้าย
เปิดกล่องออกดู
นี่มันคือนี่นี่ P-Mask ตายแล้ว
มันคือแมสหน้ากากอนามัยนั่นเองเธอ
หรอ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ อุ๊ยเธอมันมีสีดำด้วยใช่ไหม
อ่ะ เขามีสองสีนี่ เห็นไหมเขามีทั้งของเด็กแล้วของผู้ใหญ่มีสองสีด้วยกัน
เดี๋ยวนะ อืม ถูกต้องมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนั่นเอง
สีดำภารกิจในวันนี้ของเราก็คือ
ฮัชชิวฮัชชิว mission ในวันนี้เราจะให้ influ ของเรา test สวมหน้ากากอนามัยของ P-Mask ว่าจะกันฝุ่นได้เยอะไหม แล้ว influ จะโดนแกงมากกว่า test ฝุ่นหรือเปล่า ไปดูกันเลย งานนี้ฮาแน่
เมชั่นของเราวันนี้
อ่า
คือต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะให้คนหนึ่งสวมแมสเดี๋ยวเธอสวมแมสดีกว่าแล้วเราจะมาดูว่าถ้าดิฉันน่ะเป่าแป้งใส่เธอแล้วเนี่ยมันจะป้องกันฝุ่น
ใช่ฉันส่งแมสให้ อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่าเดี๋ยวฉันจะใส่ตัวนี้
ได้ไหม เออ
ฉันแอบแกะมาแล้วเมื่อกี้แต่ฉันไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นไซส์เด็กหรือเปล่า
แอบแกะเหรอ เออ
ใช่ปะ มันจะเป็นไซส์เด็กเลย แต่คนที่มาเขาควรใส่ไซส์ผู้ใหญ่ดีไหมฮะหรือว่าใส่ไซส์เด็กไปเลย
เออ ใส่ใส่เด็กไหม ใส่เด็กดีกว่า
ไซส์เด็กดีกว่าเพราะว่าเราห้าขวบ
พร้อมนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ กลัวกลัวกลัวฉันได้กินปลาลองตอบมาได้เลย
ไม่ฉันจะเป่าขึ้นแซกนี่ เนี่ยเธอขัดฉันมันก็ต้องเพิ่มแป้ง
ตอบยังอ่ะ
อะไรเนี่ยแล้วคือด้วยความที่ว่ามันก็ต้องเพิ่มแป้งไงแล้วคืออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษ
เออ เออเออ
เราจะมาดูนะคะว่ามันจะป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้าได้ไหมหนึ่งสองสาม
อ่า อืม ไม่ฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
จะไม่ได้ยินจะเป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่ฉันรู้สึกว่าการได้กลิ่นอ่ะปกติเพราะว่าเป็นกลิ่นแป้งและกลิ่นแป้งมันมันแรงเข้าใจไหมแต่เรื่องของฝุ่นว่ากระทบจมูกอะด้านในอะไรแบบเงี้ยไม่รู้สึกเดี๋ยวเรามาลองดูว่าข้างในมันมีไหม
เออ อ่ะ เออเออเออ เออ ดูข้างในว่า P-Mask ของเขาเนี่ยจะมีฝุ่นไหมเข้าไปด้านในได้ไหมอ่ะลองดู
ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะลองแกะ
ปั๊บ
อ่า
หา ไหน
ไม่มีจ้า
ว้าว
ในแมสไม่มีแป้งเลยนะ
ใช่
ฝุ่นเนี่ยไม่เข้ามาแน่นอนอ่ะมาต่อที่การทดสอบแบบแมสแบบทั่วไปเนาะที่ทำ
ธรรมดาทั่วไปบ้างใช่
ใช่แบบ
เดี๋ยวฉันจะลองใส่
แบบที่เราเห็นแบบได้ทั่วไป
คืออันนั้นไม่เป็นแมสตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราหาซื้อได้แบบทั่วไปด้วย
ใช่
ที่สำคัญคืออาจจะแบบไม่รู้ว่ามันจะแบบทนทานหรือว่ามันจะแบบป้องกันได้เยอะมากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะคะวันนี้หนอ
อืม อ่าว่า ระหว่าง P-Mask กับแมสทั่วไปเนี่ยก็จะปะ
อืม
แบบว่ายังไงเนาะเปิด
ได้เลย
เจอมลภาวะ ที่คาดไม่ถึง อ่ะมลภาวะที่คาดไม่ถึงนะครับทุกคน นี่ แตกต่างไหมฮะอ่ะเอาจริงๆอ่ะเธอลองเทียบกัน เทียบกันดูอันเนี้ย
อ่า
เห็นไหม
ด้านอันนี้คือด้านนอกนะ
ใช่
อันตัวนี้คือด้านในใช่
ใช่ คือความแตกต่างของแมสเนี่ยมันคือทำให้เราเห็นเลยเรื่องกลิ่นเมื่อกี้ที่เธอได้ได้กลิ่นไหม
เป็นการ เออ คือมันเข้าไปเต็มเต็มมากตอนนี้คือทั้งตัวคือหอมแป้งมาก หอมแป้งเลย
แบบนี้มันก็กันได้แต่มันประสิทธิภาพอาจจะยังไม่ชัดพอ
ถูกต้อง
คือฝุ่นที่เราลองกันเมื่อกี้ทุกคนทั้งไอวีโดนและอีฟโดนเนี่ยคือจำลองมาจาก
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้าแล้วก็โควิด
ใช่แล้วค่ะ
สิบเก้า
ใช่แล้ว
ซึ่งแมสเนี่ยสามารถกันได้ทั้งสองตัวนี้เลยอีกทั้งสามารถยับยั้งกลิ่นปากด้วยนะในเรื่องของ
ถูกต้อง อืม
P-Mask เนี่ย
คือต้องบอกว่าแผ่นรองเขานะคะคืออันนี้จะเป็นตัวใส่ในแมสที่เราออกมาเมื่อกี้เลยต้องใส่เข้าไปเป็นตัวแมสนี้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น feel แบบกระดาษเลยทุกคนคือปกป้องมากแล้วก็จะมีด้านหลังที่แบบว่ามันมีความแบบเออมันแบบมันเป็นฟิล์มประมาณนั้นใช่ที่สำคัญคือเนี่ยเขาจะมีเขียนภาษาไทยบอกด้านหน้าเลยตรงนี้นี่เล็กๆตรงนี้นะคะ
อ่านี่
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู
คือในกล่องทุกกล่องมันจะมี
ใช่คือจะมีแถมให้เลยนะคะ
หมดแล้วใช่ อ่ะทุกคนดูนะครับวิธีการใส่
นี่ค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยอ่ะนี่คือการที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้เลยคือมันจะมีความแบบแข็งแรงมากขึ้นแล้วคือมันจะเข้ากับสันจมูกพอดีเลย
อ่า อืม
เนาะแล้วก็เมื่อกี้คือมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรพอใส่แล้วอ่ะมันจะแบบเนี่ย มันจะมีความตึงมากขึ้นตอนแรกมันจะเป็นเหมือนเอาแบบผ้าอย่างเดียวแต่พอเราใส่ฝุ่นที่กองด้วยอ่ะมันก็จะแบบทำให้แข็งแรงและทนทานมากขึ้น
อ่าทุกคนนอกจากแมสนะครับเขาก็ยังมีสายคล้องแมสมาให้เราด้วยนี่
เออ ใช่อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็คือแมสของเขาเนี่ยสามารถกันไรฝุ่นละอองที่มากกว่า
อ่า
ศูนย์จุดห้า ไมครอนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
และศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม เนี่ยได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ใช่ ก็คือเหมือนอีฟใส่ชั้นเดียว แต่
อ่าคุณภาพ
เหมือน คุณภาพเหมือน เอ็น เก้าสิบห้า ที่แบบว่าเอาไว้กันฝุ่นแบบเวอร์ในพวกแบบว่าโรงงานอุตสาหกรรมเขาทำอ่ะเอาจริงๆเขาได้รับการันตีทุกการันตีด้วยนะเธอ
อ๋อแบบไอ้นี่ใช่ไหม ใช
จาก Nelson Lab จากประเทศสหรัฐอเมริกา
่ เออนั่นเองนะคะ
ใช่
ฉันอยากรู้เลยนะว่าเธอใส่
มา
P-Mask เนี่ย texture ของเนื้อผ้าเขาเป็นยังไงบ้าง
เธอเส้นใยเขาดีมากผ้าเขาดีมากอ่ะเธอ
เออ แล้วเป็นไง
สัมผัสนุ่มสบายหน้า
เออแต่มันก็ด้านนอกเอาจริงมันนุ่มนะ
เห็นไหม ดูอ่ะนุ่มไหมล่ะนุ่มไหม
แน่นด้วยนะคะมันตึบ
ใช่ไหม เพราะว่าเขาทำมาจากเส้นใย silver nano ที่ยับยั้งการเกิดแบคทีเรียและกลิ่นปากด้วยนะ
ระงับกลิ่นปากด้วยเหรอ คือน้ำลงน้ำลายบูดนี่ระงับได้หมดเลยเหรอ
ใช่คือ คือใส่ไว้น้ำลายบูดในปากก็ไม่มีใครได้กลิ่นนอกจากตัวเราอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเขาระงับอยู่แล้วมันก็จะไม่เกิดการน้ำลายบูด
ถูกต้อง ที่สำคัญเลยวิธีการใช้ของเขาระยะเวลามันได้เท่าไหร่
เก้าเดือน
เก้าเดือน
ใช่ซึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บรักษาด้วยนะ
ถูกต้องแต่ขอเออถูกต้อง
ใช่และสามารถนำมาซักได้ถึงสามร้อยครั้ง ใช่ซึ่งการมาใช้แต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องซักทุกวันนะเธอ
คือจริงๆนะบอกเลยว่าการที่เราได้ใช้แมสผ้าแบบเนี้ยคือมันสามารถที่จะกลับมาซักได้แล้วก็ไม่แบบเขาเรียกอะไรไม่ได้สิ้นเปลืองแล้วก็ไม่ได้ทำแบบเออ่ขยะมันจะได้ไม่ต้องหล่นด้วยประมาณนั้นอ่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตัว
ใช่ ใช
P-Mask เนี่ยเขามีเขาเรียกอะไรโครงสร้างอะประมาณสามชั้น
ใช
ชั้น่แรกเนี่ยคือสร้างจากผ้าที่กันไรฝุ่น คือตัวเนี้ยสะท้อนแบบว่าที่มันเปิดเปื้อนแบบพวกแบคทีเรียได้เลย
อ่า อืม
และชั้นที่สองของเขาก็คือตัวนี้เลยเป็นฟิลเตอร์เทฟลอน ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะช่วยเขาเรียกอะไรอ่ะกันแบบพวกฝุ่นได้ด้วยและก็คือแบบตัวกรองเชื้อโรคอ่ะแล้วก็ขนาดฝุ่นจิ๋วที่เขาจะป้องกันได้เลย
ใช่ ใช่
และส่วนที่สามคือเส้นใยผ้า
อืม ส่วนด้านใน
silver nano นั่นเองด้านในนี้เขาช่วยอะไร
ใช่ที่จะ คือที่อย่างที่บอกไปสัมผัสนุ่ม
ป้อง เออสัมผัสนุ่มแล้วก็ป้องกันแบคทีเรีย
นั่นนี่
และก็เรื่องของการน้ำลายบูดได้ด้วยเออเรื่องกลิ่นบูดปากนะครับได้หมดเลยค่ะ
ใช่ อืม
หลังจากที่เขาเนี่ยทำความสะอาดแล้วอะพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยเขาก็ยังคงความเป็นเหมือนเดิม
อ่า
จะบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะไปซักหรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่ามันจะเปียกหรือว่ามันจะชื้นเนี่ยประสิทธิภาพของเขาก็ยังคงแบบว่าคงที่เหมือนเดิม คือถ้าเทียบเท่ากับเป็นแมสธรรมดาทั่วไปเนี่ยบอกได้เลยว่าการที่เราใช้แมสธรรมดาทั่วไปแล้วคือ
อืม
ถ้ามีพวกปูนหรือว่าจะมีพวกเหงื่อพวกอะไรเงี้ยเปียกเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะลดลง
ใช่
แต่คือถ้าเป็นตัวของ
ใช่
P-Mask เนี่ยประสิทธิภาพเขาก็ยังเหมือนเดิมและก็ร้อยเปอร์เหมือนเดิมยังใช้ได้ตลอดตลอดเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ใช่ สำหรับคนที่แพ้ง่ายล่ะเธอเขามีการทดสอบการระคายเคืองต่อผิวหนังและการแพ้
ใช่ ถูกต้องแล้วก็มีการทดสอบนะคะ ความเป็นพิษของเซลล์
อ่า
ของในระบบเขาเรียกอะไรหลอดทดลองใช่แล้วอืม
ในหลอดทดลองอ่ะเธอ ซึ่งคนคนที่แบบว่าผิวหนังแพ้ง่ายอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลย
แพ้ผิวหนังแพ้ง่ายนู่นนั่นได้คือแบบอะไรเงี้ย
สิวมีขึ้นแน่นอน
อืม
น่าใช้จังเลยที่สุดเลยว่า P-Mask ได้รับทุนสนับสนุนในการพัฒนาและการทดสอบจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินวัตกรรมสู้โควิด
อ่ะ ใช่ สิบเก้า
ใช
อื่ ม
และใครที่สนใจอยากได้แมสแบบนี้
ใช่แล้ว
คุณภาพดีๆประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปครอบครองอ่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลย
อืม ใช่แล้วค่ะตามนี้เลยกิจกรรมช่วงท้ายของรายการเลยดีกว่า
อ่า อืม
ถามเลยว่า P-Mask เนี่ยเขามีโครงสร้างทั้งหมดสามชั้นและแต่ละชั้นเนี่ยมีชั้นอะไรบ้างอ่าใครตอบถูกนะคะรับไปเลยสิบรางวัลค่ะสิบรางวัลนี่คือหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นนะคะตอบเข้ามาเลยสิบคนแรกเท่านั้น
อ่า ใช่ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรายการ
อ่า
NIA Awesome Box นะครับในช่อง NIA Channel ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยและที่สำคัญคือก็ขอขอบคุณนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA ของเรานั่นเองนะคะก็วันนี้พวกเราของสองคนก็ตัวลากันไปกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย